สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านหิ่งห้อยสิพาพี่น้องมาเฮ็ดต้มเนื้อเปื่อยเนาะค่ะ ชุดต้มนี่เฮาซื้อมากะประมาณโลกว่าเนาะค่ะ กะสิมีคันแทนา เอ็นแก้ว เนื้อเศษต่างๆ ค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ เฮากะสิเทน้ำร้อนเนาะค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เฮาจะเทลงไป เฮาก็นำเนื้อไปล้างให้สะอาดก่อนเด้อค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเทน้ำร้อนแช่ไว้ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เพื่อเป็นการดับกลิ่นคาวของเนื้อเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าครบเวลา 2-3 นาทีแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิเทใส่กระชอนกรองเอาน้ำออกนะคะ และหลังจากนั้นเนาะค่ะ เฮาก็สิเอาช้อนมาขูดตรงดำๆ ของคันแทนานะคะ เอาออกให้มันเบิ่งน่ากินค่ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่เอาออกเนาะค่ะ อันนี้เฮาก็แล้วแต่เนาะค่ะ มักไผมักมันเนาะค่ะ แต่คิดว่าเอาออกดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนาะค่ะ ก็ให้เฮาตั้งหม้อเนาะค่ะ ใส่ใบบักกูด ข่า ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ แม่บ้านหิ่งห้อยก็สิใส่ตั้งแต่น้ำยังบ่ร้อนเลยเนาะค่ะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องใน พวกเนื้อเศษลงไปเลยค่ะ อย่าลืมใส่เกลือลงไปนำประมาณเคิ่งช้อนเด้อค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนาะค่ะ เฮาก็สิมาใส่บักหุ่งเนาะค่ะ บักหุ่งดิบค่ะ หรือว่ามะละกอดิบนั่นล่ะค่ะ ปาดแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อที่สิเฮ็ดให้เนื้อเปื่อยเร็วขึ้นเนาะค่ะ ให้เฮาใส่มะละกอแบบที่ว่าสดๆ เด้อค่ะ มันค่อยมียาง หลังจากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ เฮาใช้เวลาต้มทั้งเบิดก็ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่าเฮาใช้ถ่านเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดใช้แก๊สเนาะค่ะ ก็บ่ต้องไปใช้ไฟแฮงคักเด้อค่ะ ถ้าเฮาใช้ไฟแฮงนี่เนื้อมันก็จะบ่ค่อยนุ่มค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮาก็สินำเนื้อที่เฮาต้มแล้วเนาะค่ะ มาซอยเป็นชิ้นตามใจชอบเฮาเลยค่ะ แบบพอดีคำเลยค่ะ หลังจากที่เฮาหั่นเสร็จแล้ว เฮาก็สิใส่น้ำแข็งโปะหน้าลงไปเลยค่ะ เฮาก็สิแช่น้ำแข็งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยเฮ็ดให้เนื้อนุ่มเด้งขึ้นมากว่าเก่าอีกเด้อค่ะ ที่ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ และต่อไปเฮาก็สินำเพี้ยที่เฮาไปกรองกระชอนแล้วเนาะค่ะ มาเทลงในหม้อน้ำต้มอันเก่าเฮาล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็ผงนัวค่ะ อันนี้ผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่เลยเด้อค่ะ มักไผมักมันปรุงตามใจเฮาได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นเฮาก็จะใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มให้หม้อเดือดค่ะ ตอนนี้ต้มเนื้อเฮาก็เสร็จแล้วเด้อค่ะ สำหรับไผที่บ่มักปรุงก็สามารถนำไปกินแบบนี้ได้เลยเด้อค่ะ ก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าแม่บ้านหิ่งห้อยก็สิมาปรุงเป็นรสแบบแซ่บๆเนาะค่ะ ก็สิมาปรุงด้วยพริกป่นค่ะ และก็ตามด้วยน้ำบักนาวค่ะ ใส่หอมซอยลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมกินได้เลยค่ะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเนาะค่ะพี่น้อง เว้าไปก็น้ำลายไหลไปนำค่ะ ของแซ่บเนาะค่ะ เป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ